เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เราจะมาอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ Editor ค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำการเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ โดยให้ไปที่ปุ่ม Background ที่อยู่ด้านซ้ายมือของเว็บไซต์ Editor ค่ะ คลิกที่ปุ่ม Background ค่ะ การเปลี่ยน Background นั้นทำได้ สาม รูปแบบค่ะ คือการเปลี่ยน Background ที่เป็น Color เป็นสี Image เป็นรูปภาพ และเป็นวิดีโอค่ะ มาดูตัวอย่างแรกคือการเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีกันนะคะ เราสามารถใช้เมาส์และเลื่อนดูว่าสีไหนที่เราต้องการใช้นะคะ หรือเราอาจจะเพิ่มสีของเราได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยการคลิกที่ Add Color และปรับสีไม่ว่าจะเป็นโทนเข้มโทนอ่อนนะคะ สีไหนๆที่เราต้องการนะคะ และให้เราคลิก Add ค่ะ แบบนี้นะคะ คลิกกากบาทออก Background ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีตามที่เราต้องการแล้ว และรูปแบบที่สองคือการเปลี่ยน Background เป็นรูปภาพนะคะ การตั้งค่าพื้นหลังเป็นรูปภาพนี้สามารถเลือกรูปภาพได้จากสี่แหล่งด้วยกันก็คือ My Image My Image เป็นการอัปโหลดรูปภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ Social Media จะเป็นรูปภาพจากโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Google Drive Flickr และ Picasa นะคะ แหล่งที่สามคือ Free from Wix จะเป็นรูปภาพฟรีจากเว็บไซต์ Wix ค่ะ และสุดท้ายเป็น Big Stock Image รูปภาพจาก Big Stock นะคะ แต่จะต้องชำระเงินก่อนซื้อภาพนั้น เรามาดูกันว่า แหล่งที่หนึ่งคือ My Image นั้น เราสามารถอัปโหลดรูปภาพได้ด้วยตัวเอง โดยการคลิกที่ Upload Image ตรงนี้นะคะ และเลือกรูปภาพพื้นหลังที่เราต้องการจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา แบบนี้ เว็บไซต์จะทำการอัปโหลด คลิก Done ค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเรานำเมาส์ไปชี้จะสังเกตได้ว่าปรากฏไอคอนรูปแบบต่างๆ ไอคอนแรกเป็นแว่นขยายสำหรับดูภาพขนาดใหญ่นะคะ ใหญ่ขึ้นมาเป็นภาพตัวอย่าง ไอคอนที่สองสำหรับเปลี่ยนชื่อไฟล์ภาพนะคะ อย่างเช่น เราจะเปลี่ยนเป็น background แบบนี้นะคะ และไอคอนที่สามคือรูปถังขยะเพื่อลบภาพนี้นะคะ ไอคอนที่สี่เป็นแปรงนะคะสำหรับ crop และ edit เราสามารถแก้ไขหรือตกแต่งภาพ โดยการปรับจากเครื่องมือที่มีให้เราจำนวนมากแบบนี้นะคะ อย่างเช่นปรับความสว่างให้สว่างขึ้นมาหรือให้มืดลงอีกนิดนึง เมื่อปรับเสร็จแล้วให้คลิก Apply และคลิก Save ค่ะรูปภาพที่เราทำการแก้ไขก็จะปรากฏขึ้นนะคะ และไอคอนที่สี่เป็นไอคอนดาวน์โหลดนะคะ สำหรับดาวน์โหลดภาพลงเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างเช่นเราต้องการดาวน์โหลดภาพนี้ลงเครื่องคอมพิวเตอร์ จะสังเกตได้ตรงตรงนี้นะคะ ก็คือดาวน์โหลดลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะแบบนี้ เมื่อเราพอใจกับภาพภาพนั้นแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ภาพที่เราทำการตกแต่ง และให้คลิก Change Image นะคะ ภาพที่เราทำการเลือกไว้ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นพื้นหลังของเราแล้วนะคะ และการเปลี่ยนพื้นหลังรูปแบบสุดท้ายคือการเปลี่ยนพื้นหลังเป็นวิดีโอค่ะ ก็จะมี My Video สำหรับให้เราอัปโหลดวิดีโอจากเครื่องของเรานะคะ และ Free from Wix ก็คือวิดีโอที่ทางเว็บไซต์ Wix ให้ทำการตั้งค่าได้ฟรีนะคะ อย่างเช่นเราจะเลือก Background ที่เป็นวิดีโอภาพนี้เราสามารถเลื่อนเมาส์มาที่แว่นขยายและดูการเคลื่อนไหวได้ หากเราต้องการและพอใจกับวิดีโอนั้นให้เราคลิกที่วิดีโอนั้นและคลิกที่ Change Background ค่ะ สังเกตได้ว่า Background ของเราเปลี่ยนจากภาพมาเป็นวิดีโอ โดยเราจะทำการ Preview เพื่อดูผลของการตั้งค่า โดยคลิกที่ Preview จะเห็นได้ว่า Background ของเราเปลี่ยนเป็นวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังของเว็บไซต์เราให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ